หนึ่งเลยนะครับ สาวๆมอง <laughs> มองแน่นอน ในความสง่า ในการขี่ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย สรีระร่างกายเราหลังเราต้องตรง ศูนย์เราต้องดี ทุกอย่างมันจะได้หมดครบทั้งหมดเลยนะครับ และเป็นกีฬาได้ผจญภัยเป็น adventure ศูนย์ถ่วงดีน้ำในหูก็จะเท่ากัน นั่นแหละครับทำให้ร่างกายและสุขภาพแข็งแรงด้วย ตัวนี้ก็จะเป็น American Quarter Paint ที่ได้ผ่านการผสมปรับสภาพอยู่ในประเทศไทยแล้ว คือเกิดในไทย พอเกิดในไทยปุ๊บ เขาสามารถที่จะตากแดด อยู่ในแปลงหญ้าได้ทั้งวัน โดยที่ที่ไม่ต้องมาเจ็บมาป่วย ทนต่อโรคต่อแมลง การให้ลูกของเขาจ่ายลูกของเขาเนี่ย ก็จะได้ด่าง พอเลือดเขาสูง พอเลือดเขาสูงปุ๊บตาเขาก็จะได้สีฟ้าได้ถุงเท้า ในการจ่ายลูกให้แต่ละแม่ ซึ่งมันเป็นที่เขาเรียกกันว่าเลือดสูงๆเนี่ยครับ ประมาณนี้ และเป็นม้าเลือดเย็น ก็คือไม่ดุร้าย ใจดีขี่ง่าย พวก American Quarter กีบจะแข็งความฝันตอนเด็กๆนะครับ ที่เราได้ไปขี่ม้าที่อื่น เราได้สัมผัสประสบการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ก็อยากจะมาถ่ายทอดให้คนอื่นบ้าง มีความตื่นเต้น ตื่นเต้นแล้วก็ต้องมีสมาธิ เพราะเรากลัวตก อ่า ได้ผจญภัย ได้ ได้สัมผัสกับ บรรยากาศรอบข้าง ธรรมชาติต่างๆที่ ที่ ผ่านเข้ามาในตัวเราทั้งลมที่ปะทะ ส่วนมากเมื่อก่อนเนี่ย เอาเรานำเข้าม้าเลือดร้อย เอาเข้ามาโดยซื้อมาจากที่ต่างๆที่เขานำเข้าพ่อแม่พันธุ์เข้ามา แต่ แต่เราก็จะประสบปัญหา คือม้าที่เมืองนอกเนี่ย ส่วนมากจะเป็นม้าสวยๆจะอยู่ที่เมืองหนาว ปรับสภาพไม่ได้เมื่ออยู่กับบ้านเรา ซึ่งเป็นเมืองร้อน ทำให้เราต้องมาปรับสภาพม้าของเราเอง เพื่อใช้กับคนที่ อ่า คนไทย ที่มันไม่ใหญ่เกินไปและไม่เล็กเกินไป ในการขี่ในประเทศไทย ต้นจากอ่านำวัวเข้ามา และเนื่องจากเราได้ไปศึกษาหาความรู้เรียนด้วยด้านสัตวบาลเนี่ยนะครับ ก็มาเริ่มผสมเทียมวัวเพาะพันธุ์สายพันธุ์วัว นำเข้าน้ำเชื้อจากนอก นำเข้ามาแล้วก็เรามาปรับปรุงพันธุ์ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เข้าสมาคมวัว อ่าทำอ่าเรียนโชว์แมนชิพ ฝึกจูงวัวประกวดวัว แล้วก็เราก็ขายน้ำเชื้อเพื่อโปรโมทวัวของเรา พอถัดมาปุ๊บ อ่า ไม่ถัดมาปุ๊บเวลาวัวเราเริ่มเยอะขึ้น สามสิบสี่สิบ ตัว เดินไม่ไหวละไล่วัว เราก็เลย ซื้อเริ่มซื้อม้าเข้ามาเราไปหัดขี่ม้าฝึกขี่ม้าจากทั่วประเทศทั้งทองสมบูรณ์ ที่ปากช่องหลายๆที่ที่ดังๆสมัยตอนวัยรุ่นเราก็ไป ไปมาปุ๊บพอเริ่มขี่เริ่มไล่สัมผัสเริ่มรู้จักม้า เราก็เริ่มซื้อซื้อทีละตัวเพื่อเก็บสะสมและขยายพันธุ์ พอมาขยายพันธุ์เราก็เริ่มรู้วิธีฝึกวิธีรักษา ศึกษาตัวยาที่ใช้กับม้า อ่าดูธรรมชาติของม้าในการเลี้ยงว่าเราต้องเลี้ยงอย่างไร ม้าจะปรับสภาพอยู่กับเราได้
เน็ตเตรียมอาหารให้เรียบร้อยแล้วครับเพื่อน
ม้าเนี่ย มันอยู่ที่ขนาดของ ความสูง ความสูงเนี่ยเป็นส่วนสำคัญกับน้ำหนัก ในการดูแลม้าเล็กเราก็จะดูแลได้ง่าย พอม้าไซส์กลางขึ้นมาโอเคดูแลง่าย พอม้าใหญ่ขึ้นมาเกิดม้าป่วยขึ้นมา พอเขานอนลงเนี่ยเราต้องกลับตัวม้าทุกสี่ชั่วโมง เพราะจะเกิดแผลกดทับ สี่ถึงแปด ชั่วโมง มันจะเกิดปัญหาในการที่จะยกม้าขึ้นมาพอม้าพอเริ่มนอนปุ๊บน้ำในตัวจะไม่เท่ากันพอน้ำในตัวไม่เท่ากันปุ๊บ ม้าก็จะลุกไม่ได้ ทำให้เกิดปัญหาถ้าไซส์ใหญ่เกินไปอีกอย่างหนึ่งในประเทศไทยเราไซส์คนไทยเราเนี่ยเป็น เป็นไซส์กลาง จะใช้ม้าใหญ่ในการขี่ การดูแลก็จะยาก ส่วนมากประเทศไทยเราจะเน้นม้าประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่เกินนี้ ก็อยากให้ได้มาสัมผัส ได้มารู้จักม้า ได้รู้จักกีฬาการขี่ม้า เพราะว่า ทำให้เราเนี่ยมีศูนย์ถ่วงที่เท่ากัน มีศูนย์ที่ดีได้ออกกำลังกาย เพราะการขี่ม้าที่ถูกต้องจะต้องมีการยกตัวตามจังหวะ ทำให้เรารู้จังหวะในการเคลื่อนไหวระหว่างม้ากับคนเป็นหนึ่งเดียวกัน